สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาดูตู้ไม้เก่า ตู้หนึ่งนะครับซึ่งตู้นี้นะครับได้มาจากคุณยายท่านหนึ่งนะครับก็คุณยายบอกว่าฝากซ่อมหน่อยนะครับเพราะว่าตู้นี้นานแล้วนะครับเท่าที่สอบถามดูนะครับตู้นี้มีอายุประมาณ สี่สิบสอง ปีแล้วนะครับแต่เดิมนะคุณยายเคยใช้ตู้นี้นะครับขายน้ำดื่มนะครับในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับให้ซ่อมตู้นี้นะครับไว้ให้หลานสาวนะครับใส่ของเล่นข้างในนะครับหรือว่าใส่ของกระจุกกระจิกอะไรพวกนี้นะครับพวกไม้หรือว่ากระจกอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับที่เป็นโครงอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าที่เป็นชั้นอะไรพวกนี้มันก็จะผุแล้วนะครับมาถ่ายให้ดูกันก่อนนะครับว่าลักษณะของตู้นะครับสมัยก่อนนะครับเป็นยังไงนะครับตู้เก่ามีอายุตั้ง สี่สิบสอง ปีเนี่ยน่าเก็บรักษาไว้นะครับเรามาดูกันเลยครับนี่นะครับก็จะเป็น ลักษณะของบานนะครับ ยังเลื่อนสไลด์ได้นะครับสองบานเลยครับ ก็แตกแล้ว ดูแล้วก็ไม่น่าจะซ่อมยากนะครับก็คือเปลี่ยนแค่ไม้อัดข้างบนนะครับกับไม้อัดข้างล่างนะครับแล้วก็ชั้นตรงกลางนะครับถ้าหากว่าใครนะครับมีตู้ไม้เก่าๆแบบนี้นะครับผมว่าเก็บรักษาไว้นะครับถ้าหากว่าพอซ่อมแซมได้ผมว่าซ่อมแซมไปเถอะนะครับตู้แบบนี้หายากนะครับเนื่องจากว่าบางตู้เนี่ยจะมีคุณค่าทางจิตใจมากนะครับสำหรับบางท่านนะครับควรพยายามเก็บรักษาไว้ในที่ร่มนะครับไม่ให้โดนแดดแล้วก็โดนฝนนะครับตู้ไม้ก็จะอยู่กับเราไปได้นานๆนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับน่าจะซ่อมไม่เยอะนะครับนี่นะครับก็ มีโครงบ้างนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวจะ ลองแกะฝาบานตู้ก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงมาก่อนนะครับ ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น ตะปูแบบนี้นะครับร่องลิ้นนะครับที่สำหรับไว้ใช้เลื่อนนะครับ เลื่อนไปเลื่อนมาเดี๋ยวลองอันนี้อันนึงนะครับมีชิ้นหนึ่ง ได้ไหมนะครับ ตั้งขึ้นเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยดึงตรงนี้ ค่อยๆนะครับเรากดไว้นี่นะครับ บางเลยครับ ค่อยๆถอยออกมานี่ครับฝุ่นก็เยอะเลยครับ ร่องตะปูนี้ก็ไว้เกี่ยวตรงนี้นะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็มีตะปูล็อกไว้ด้วยนะครับหนึ่งจุด สองจุดสามจุดสี่จุดนะครับนี่ก็เป็นส่วนของ นี่นะครับไม้ที่ผุนะครับ กรอบแกบมากเลยผมว่าปลวกน่าจะกินนะครับอันนี้ นะครับ น่าจะเป็นรอยปลวกนะครับ ชัวร์เลยครับมีรอยทางเดินของปลวกนะครับลองรื้อส่วนถัดไปต่อกันเลยนะครับเช่น ที่เป็นแบบนี้นะครับ ไม้อัดด้านด้านล่างนะครับแล้วก็มีของไม้อัดด้านบนด้วยนะครับที่เป็นฝาตู้นะครับเผื่อใครมีตู้เก่าแล้วอยากจะซ่อมแซมเองนะครับลองค่อยๆแกะดูนะครับ ตรงนี้ก่อนละกัน เริ่มจะแข็งแล้วนะครับอาจจะต้องใส่ค้อนนะครับ โอ้ ออกมาแล้วนะครับ ไม้จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ฝุ่นนะครับ เยอะเลย นะครับ เนี่ยแล้วก็ มีไขควงแบบนี้นะครับปากแบนแล้วก็ แข็งๆนะครับเซาะเซาะเลยนะครับนะครับ ซ่อมได้นะครับใช้งานได้นะครับเพราะว่า กระจกยังดีอยู่นะกระจกนี่แทบจะรอบตู้เลยนะครับเสียดายนะครับยังใช้ได้นะครับ นะครับ หรือฝาข้างบนต่อนะครับ ครับค่อยๆใช้ ปากแบนนี้แงะออกก็ได้นะครับ ไม่อาจมีเป็นชั้นๆเลยนะครับ ผมพยายามจะหาร่องอยู่นะครับว่า พื้นเขาอยู่ตรงไหนนะครับ อืมครับ เรียบร้อย เป็นแบบนี้เลยนะครับ ดูดิเป็น ชั้นๆเลยนะครับ นะครับ ค่อยๆงัดนะครับ ค่อยๆดึงไล่ไปเลยครับ มีความยาวประมาณนึงเลยนะครับสำหรับตะปูนะครับ เรียบร้อยครับหลังจากที่รื้อออกมาแล้วนะครับผมว่าก็ได้เห็นเป็นโครงแบบนี้แล้วนะครับเป็นโครงไม้นะครับ นะครับตรงนี้เป็นกระจกนะครับกระจก นะครับก็มีฝุ่นบ้างนะครับ เราก็ค่อยมาทำความสะอาดกันนะครับโครงตู้ก็ยังดูแข็งแรงอยู่เลยนะครับได้ถอนตะปูออกไปแล้วนะครับแต่บางตัวที่ถ้าหากว่าหัวยังไม่จมนะครับถ้าเราไม่ใช้เครื่องเจียเจียออกก็ใช้ค้อนตอกลงไปเลยก็ได้นะครับนะครับก็เป็นการเก็บหัวตะปูไปด้วยนะครับเป็นกิจกรรมยามว่างอีกเรื่องหนึ่งนะครับคลิปการรื้อตู้ไม้เก่าอันนี้นะครับก็จะขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ